สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีมื้อนี้บ่าวยาวมา มาหยังไง
มาต้องลูกหมูครับ
มาลงลูกหมูเนาะ
เออ
ลูกหมูนี่เฮาลงเป็นประเภทใดเนาะครับเนาะหมูเลี้ยงหมูฟาร์มหมูขุนหมูหยังนี่ไอ้
หมูฟาร์ม
หมูฟาร์มเนาะฟาร์มนี่เท่ากับกับขุนบ่คือกันบ่
เลี้ยงขุนละ
ถ้าเลี้ยงขุนเนาะอ่า
เอง
อันนี้คือเถ่าพอฟาร์มใหญ่นี่นี่นี่ เพราะ หมูฟาร์มกับหมูขุนนี่อันเดียวกันบ่พ่อ
เออเดียวกันนะละ
อันเดียวกันเนาะ
เออ
เป็นหยังคืออันเดียวกันพ่อ
ฟาร์มกับขุนเรื่องกันเนาะ
ฟาร์มกับขุนก็เอิ้นว่าฟาร์มกับฟาร์มหมูเนาะ
ฟาร์มหมูเนาะ
แต่เป็นหยังคือเอิ้นว่าหมูกับหมูขุนอ่ามันก็เลยอันอยู่อยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
มันกินแล้วนอนกันสบายเขาเอิ้นหมูเนาะ
เออกินนอนน่ะสำบายเนาะ โอ้อันนี้เฮาบ่เอ่ยนามเนาะบ่เอ่ยนามบริษัทเนาะเฮามาไทยเฮามาไทยเพื่อความรู้เพื่อความรู้ทุกคนเนาะครับ อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดอาชีพนี้นี่ อ่า ต้องขยันเนาะไอ้ขยันอดทนนะครับผม
ถ้าถ้าสิเทเนี่ยเท
อืม
เท
อันนี้เสียไงเรามีอยู่ทั้งหมดสามฟาร์มนี่ นี่ นี่สร้างเงินปีปีหนึ่งเป็นหลายๆล้านนี่ไอ้นี่ อ่า
แม่นบ่
แมนบ่แมนก็ไปล่อรุ่นกันครับผมนี่ อืม นี่นะครับหมูน้อยนะครับหมูน้อยนี่คือ ตอนนี้คือหมู หมูนี่เขาเอิ้นหมูหยังเนี่ยไอ้หมูอ่าหมูมาจาก มาจากพ่อแม่ไอ้เขาเอิ้นหยังนี่ อ่าพอจากพ่อแม่พันธุ์มาให้ผู้ผู้เป็นอ่าไฟขุนบ่ อ๋อ โอ้คุณ โอ้ยน่ารักเชียว <laughs> เฮ้ยนี่นะครับโอ้ย เป็นหยังก็คือบ่ซื้อเกลือบูดมาให้มันกินหรอวะเป็นหยังก็ซื้อหัวอาหารมาให้มันกินวะ เออ กินเกลือบูดดีขนาดครับพี่น้อง อ่า นี่นะครับผู้ใดสนใจที่ว่ามีทีมีทางในในที่ว่าปลอดปลอดคนเนาะพี่น้องเนาะน้อยแท็กเนาะ เนาะพ่อเนาะผู้ใดอยากสร้างอาชีพหรือว่าอยากสร้างรายได้อ่าอาชีพเสริมไป อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนี่ไอ้
อาชีพหลักนะ
ชีว่าหลักก็ได้ชีว่าเสริมก็ได้บ่
เล่นเป็นเรื่อง
เอา อ่า เอาพ่อ พ่อจิกลับหรือบ่ เออไปหากินข้าวเนาะลาบลาบขมต้มแซ่บอยู่ทางออกไอ้อุดรเด้อพ่อเด้ออืม เออโทรหาผมก็ได้คันบ่ฮู้จักโทรหาผมโลด
อ่า
ผมเขาไปกิน
ว่าผมผมกับบ่รู้คือกัน <laughs> ผมกับบ่รู้กัน <laughs> อ่า นะครับ อันนั้นคือรถอ่ารถสาขานะครับ ผมรถสาขาหมูน้อยเนาะพ่อเนาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นจังซี่บ่
รถส่งหมู
เอารถส่งหมูเนาะ
ลูกหมู
เอารถส่งลูกหมูว่าซั่นพ่อว่า เอาลูกหมูนี่เฮาเฮา เขาสิมีสาขามาส่งเองบ่พ่อ อ๋อ มีบริษัทมาตามตามลำดับไปเนาะ หมูออกหมูเข้าก็ตามธรรมเนียมไป อ่าถามว่ารายได้นี่พ่ออยู่พ่อกินอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
ถามว่าพ่อบ่บ่พ่อ
พ่อ
<laughs> เออเออ
ท่านพ่อท่านพ่อเศร้าแล้ว
การพ่อนี่คือเศร้าเลี้ยงนะครับเศร้าเลี้ยงหมูไปเลี้ยง ไปเลี้ยงอย่างอื่นเลยนะครับเนาะเออ แจ็คว่าพ่อคำว่าพ่อเป็นไงพ่อ
นะ
อ่าคำว่าพ่อเป็นไงเนาะ
อยากยังพ่อได้รู้ยังไม่เห็นอยู่
อ่าพ่อเกิดได้ไงมาเท่าปานนี้นะครับคำว่าพ่อคำว่ารวยแจ็คว่าเป็นยังไงเนาะพ่อเนาะ
เห็นแต่ยังพ้นยังพ่อวันเห็น
เออแจ็คว่าเป็นไงเนาะเออคำว่าพ้นคำว่าพ่อคำว่ารวยคำว่าเศรษฐีนี่ บ่เคยได้สัมผัสเนาะชีวิตของภาคอีสานเฮาเป็นจังซี่ล่ะพ่อเอ้ย อืม
ไม่ได้
อ่าสู่ไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้บ่าวเหย้า สาวสีเรานอนแล้วล่ะสาวสี <laughs> สาวสีนอนแล้วนะครับผมบ่าวเหย้าเลยมาจับลูกหมู แยกเพศแยก ขนาดเนาะ
แม่
อ่าแยกเพศแยกขนาด อ่าบ่าวเหย้าให้มาไทยให้ทุกคนได้รู้นะครับฝากวิดีโอนี้ให้พี่ให้น้องได้เห็นหน่อยเนาะ
แม่
อ่า
แม่
บ่าวเหย้าขอบคุณนะครับขอบคุณการการขอบคุณการรับชมนะครับผม